ตัดสินใจละ ทีละไขทีละไข โอ้ยไอ้สัตว์ตกใจหมดโอ้ยเหี้ยมึงออกเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตกใจหมดตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ท่านสมเด็จพระยาออตมาชิโร่เห็นใจผมใช่ไหมเห็นใจผมใช่ไหม พอมึงออกมาทรงเนี้ยกูก็ไม่กล้าเปิด3ดาวแล้วเห็นป่ะ เอ้ยไม่กล้าเปิด30เหรียญแล้วอ่ะมึงดูแม่งทำดิ หยอด เฮ้ยมันมาอีกรอบนึง ไอ้เหี้ยท่านมาชิโร่อย่าจะแกล้งผมอย่างนี้ผม ขอเหอะผมขอเหอะ ผมต้องการเหรียญไปใช้อย่างอื่น เหี้ยอะไรวะ ไม่ได้รอบที่2อ่ะมัน3รอบแล้วอย่าให้มีครั้งที่4อ่ะถ้ามีครั้งที่4อีกกูพอแล้วนะ เออพอเลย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 กูเอาไอ้นี่อื่นเปิดก็ได้
キャンペーン、抽選配給に挑戦です。それでは抽選開始です。指定ポイントへの物資投下をお願いします。さあ、どんどん行ってみましょう。さあ、大当たり。やったね。
ขอบคุณครับโอ
出ました。物資特盛りです。
้ สายแดงยิงด้วย 600ตามข่าวไอ้ตามลิงก์ที่แม่งหลุดเป๊ะเลยหุ่นฟัน เดี๋ยวค่อยไปดู skill พร้อมกันมา
またのご利用お待ちしてます。
Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ในเวลาที่หุ่นตอนนั้นเนี่ยมันมีหลายฟอร์มหรือว่าหลายร่าง ซึ่งแต่ละร่างเนี่ยแม้จะใช้แค่แป๊บเดียว แต่ก็ถือนับเป็นร่างที่มีเป็นตัวเป็นตนจริงๆให้ใช้ ยกตัวอย่างก็แบบอเล็กเนี้ยที่มันก็จะมีทั้งร่างธรรมดาร่างที่มันสามารถใส่เกราะโชว์บัมได้ แต่ด้วยความที่ว่าเกมมันไม่สามารถทำอะไรล้ำลึกอย่างเช่นการระเบิดเกราะได้ มันก็เลยเป็นการแยก unit ออกมาเป็นคนละตัวแล้วก็ให้เล่นร่างใดร่างหนึ่งไปแทน ซึ่งหุ่นใหม่ครั้งนี้ก็จะประมาณนั้นครับ ใครที่จำหุ่นเด็กเส้นประจำช่องประจำเกมนอกจากเพลเยอร์อย่างโอเบรอนได้ไหมครับ อย่างที่เราเห็นว่ามันก็มีทั้งโอเบรอนตัวปกติแล้วก็ตัว Full Armor โอเบรอนที่มาจากตัวนี้2ไปแล้ว แต่ว่าก่อนที่ตัวโอเบรอนเนี่ยจะออกมาหน้าตาเหมือนกันดั้มถึงแม้ว่าชื่อมันจะไม่ได้เป็นกันดั้มมันก็ได้มีการติดกรอบเพื่อปกปิดรูปลักษณ์ภายในก่อนที่จะระเบิดตัวตนที่แท้จริงออกมา และในเกมนี้ก็ทำหุ่นร่างนั้นออกมาเป็นตัวแยกเล่นอีกตัวหนึ่งกับโอเบรอน Armor Form อย่างที่รู้กันว่าโอเบรอนก็เป็นหุ่นอีกตัวที่ถูกออกแบบโดยพับทิมัสชิล็อกโคก่อนที่ตัวเองจะโดนแตงโมเสียบตายไป จากนั้นโทนิโอแมนไฮก็ได้พัฒนาตัวโอเบรอนออกมาจริงๆ ในการที่ตอบสนองกับระบบกริมมัว ซึ่งตัวโทนิโอเองก็ได้เลือกที่จะใช้รูปลักษณ์ของดีโอในการสร้างเป็นกรอบภายนอก เพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงของโอเบรอนไว้ข้างใน ซึ่งกรอบภายนอกนั้นก็จะเป็นกรอบโชบัมที่เป็นวัสดุแบบเดียวกับใช้กับกรอบของอเล็กซ์จึงทำให้ตัวหุ่นนั้นมีความทนทานที่ค่อนข้างหนา และยังคงประสิทธิภาพพื้นฐานของตัวหุ่นเอาไว้ แต่ก็ทำให้ไม่สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันสำหรับตัว Oberon Armor Form นั้นเป็นหุ่น 3 ดาว มีเพียงเรียวๆนะตอนนี้ cost 600 สายแดง เราก็มาดูกันว่าเขาจะมีอาวุธแล้วก็ skill อะไรน่าสนใจบ้าง อย่างแรกก็เป็น beam rifle เฉพาะตัวของโอเบรอนมีทั้งหมด 6 นัด เป็นแบบ e-pack ซึ่งการทำงานก็เป็นแบบเดียวกับของตัว 4 ดาวเลยก็คือยิงนัดเดียว stun ซึ่งสามารถชาร์จได้ และเวลาที่ชาร์จออกไปนั้นก็ได้ยิงกระสุนออกไปทั้งหมด 2 ครั้ง stack นัดละครึ่งหลอด ถ้าโดนเต็มๆ 2 นัดก็สามารถ stun ได้ อย่างต่อมา beam saber สามารถฟันได้ทั้งหมด 2 ที อย่างต่อมา Vulcan Gun ไปทั้งหมด 30 นัด ถ้ายิงโดน 20 นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อย่างต่อมา Double Beam Saber สามารถฟันได้ทั้งหมด 2 ทีเช่นเดียวกัน ซึ่งเวลาฟันลงนั้นก็จะเป็นท่าจิ้มไปข้างหน้า 2 ฮิต ซึ่งสามารถชาร์จได้ และเวลาที่ชาร์จออกไปนั้นก็จะเป็น combo ลำควงสว่านยาวๆทั้งหมด 4 ฮิต แล้วก็อย่างต่อมา beam gun ปืนที่จะยิงออกไปตามจำนวนที่เราลั่นไก ถ้ายิงโดน 5 นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วก็หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดของตัวหุ่น ตัวหุ่นก็แน่นอนก็ต้องมี skill Maneuver ที่ทำให้ทนทานเวลาพุ่ง Damage Control ที่จะลดการ stack ที่ได้รับ แล้วก็สามารถ evade ได้ 1 ที ตัวหุ่นก็มี Assault Booster ที่จะลดระยะเวลาการกระโดด 50% แล้วก็ความเร็วในการกระโดด 40% ซึ่งในระหว่างที่กระโดดหรือว่าร่วงลงมาก็จะลดการ stack จากอาวุธยิง แล้วตัวหุ่นก็สามารถพุ่งบนอากาศได้ มี Melee Battle Optimizer ที่เวลาที่เราเปลี่ยนอาวุธฟันอย่างหนึ่งไปเป็นอีกอย่างหนึ่งนั้นก็จะไวยิ่งขึ้น 30% แล้วก็มี Power Accelerator ที่เวลาที่ดาบปะทะกัน เราสามารถกดพุ่งออกมาตั้งตัวใหม่ได้เลยทันที โดยที่ไม่ต้องรอให้หายชะงัก แล้วก็ยังมี Fake Beacon ที่ตำแหน่งของตัวเราในเรดาร์ก็จะขึ้นเป็นพวกเดียวกับฝั่งศัตรูในระยะ 200 เมตร ซึ่ง skill จะไม่ทำงานถ้าหากตัวหุ่นถูกขโมย หรือว่าทำการเริ่มโจมตี MS Destroying Attack Program เมื่อเราทำการทำลายหุ่นของศัตรูได้ ก็จะทำการฟื้นฟู thruster จำนวนหนึ่งให้ โดย skill นี้จะไม่ทำงานถ้าหาก thruster นั้นกำลังเข้าสู่การ overheat อยู่ ทีนี้ก็มาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็ต้องเข้าใจนะครับเปลือกนอกมันมีแค่ DO มันก็เลยทำได้แค่ combo ดาบธรรมดาธรรมดา มี skill counter boost หลังจากที่เราทำการเคาน์เตอร์สำเร็จ จะเพิ่มทั้งพลังโจมตี พลังป้องกัน แล้วก็ความคล่องตัวของตัวหุ่น แล้วก็จะลดระยะเวลาในการชาร์จอาวุธยิง แล้วก็อาวุธฟันชั่วขณะหนึ่ง ถ้าตัดเรื่องระบบเวอร์เวอร์ของโอเบรอนตัว4ดาวออกไป มันก็คือ DO เวอร์ชัน cost น้อยลงมาที่เป็นสายแดงจริง ๆ ตามที่คิดตั้งแต่สมัย DO เข้าแล้ว อะไรหลาย ๆ อย่างก็อาจจะต้องตัดออกไป เพราะว่ามันยังอยู่ในร่างเวอร์ชันที่ยังไม่ได้เอาจริงของโอเบรอนอาวุธโดยรวมแม้ว่ามันจะมีหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนมาจากตัว DO เก่า แต่ดูดีๆแล้วอาวุธมันแทบจะคล้ายกันทั้งหมดเลย ทั้งปืนยิง stun ปืนยิงรัว ดาบเล่มเดียวกับดาบ 2 เล่ม ถ้ามานับวอลแคนที่เพิ่มเข้ามาจากร่างข้างในอะนะ แต่เพื่อไม่ให้หุ่นมันธรรมดาเกินไป มันก็เลยมี skill แปลกๆแฝงเข้ามาเยอะอยู่พอสมควร ตั้งแต่ชาร์จดาบได้หลอกสัญญาณฝั่งตรงข้ามก็ได้ เปลี่ยนอาวุธฟันไวแล้วก็เวลาฆ่าคนได้ก็จะ reboot ให้ตัวเองได้ด้วย วิธีเล่นก็ไม่มีอะไรเข้าใจยาก ยิง stun ด้วยปืนธรรมดาหรือปืนยิงรัว เราก็ค่อยทำ combo ฟันล้มของทั้งสองอาวุธ เช่นเคย อยู่ที่ว่าเคยแตกความเป็นอ้วนพลิ้วจากตัวดีโอเก่าเมื่อก่อนมาบ่อยขนาดไหน แต่อาจจะมีเปลี่ยน combo เล็กๆน้อยๆถ้าเป็นตัวดีโอเก่าเราสามารถเอาดาบเล่มเดียวเปิดได้เพราะมันฟันไหลไกล แต่ตัวนี้ถ้าอยากจะฟันไหลไกลต้องเปลี่ยนไปใช้อาวุธดาบคู่แทน ส่วนท่าชาร์จแน่นอนว่า combo ทั้งลำยาวและถ้าโดนเต็มๆ damage ที่ทำได้ไม่ตลกแน่นอน แต่ก็แลกมากับเวลาที่ปล่อยท่าชาร์จนั้นเราจะไม่สามารถยกเลิกอะไรได้เลย ก็ขอให้กะที่จะปล่อยท่าชาร์จเอาไว้ดีๆ แถมยิ่งตัวหุ่นเป็นแบบ hover นี่ก็ต้องคุมทางกันให้มากขึ้นหน่อย ไม่งั้นอาจจะไหลปล่อยชาร์จจนวืดได้ แล้วก็เพิ่มเติมสามารถใช้ความรู้เดิมจากตัว New F ได้คือเคาน์เตอร์เสร็จปั๊บกดท่าชาร์จทัน แต่อาจจะไม่ได้โดนเต็ม combo มาก เพียงแค่ไม่กี่ฮิตเอง ตัวลงก็เป็นหุ่นที่ไม่ได้มีลูกเล่นเวอร์วังอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้เป็นหุ่นซึมเหมือนกับโอเวอรอนสีดาวสายเหลืองที่เหมือนจะดีแต่ก็สู้ตัว 3 ดาวไปขโมยเกาะเข้ามาไม่ได้นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าในเรื่องตัวโอเวอรอนติดเกาะเนี่ยมันโผล่มาแค่แป๊บเดียวตอนต้นเรื่องจริงๆ มันก็เลยต้องออกแบบอะไรหลายๆอย่างให้มันพอเข้ามาในเกมแล้วต้องทำให้มันออกมาเล่นได้จริงๆ มากกว่าเป็นแค่โอเวอรอนติดเกาะดีโอหลอกตาชาวบ้านเขา งั้นเดี๋ยวเราดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับโอเวอรอน Armor Form หรือว่าโอเวอรอนเวอร์ชันติดเกาะนั้น เมื่อได้ลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไง ไปดูนะครับ
さあさあ、モビルスーツ隊のみんな、発進だよ。
ผมรอตู้ rerun เดลต้าแอดรู้สึกว่า rerun 3ดาวออกง่าย ทีละไข่ไหมทีละไข่ไหมไม่ต้องเปิด10ไข่หรอก
じゃあ、作戦開始。
มีอยู่2อย่างฮะคนเล่นเฟเมล เล่นได้แล้วก็แบบโหเก่งมากครับพี่กับ เล่นไม่ได้แล้วก็ออกเกม ปล่อยให้พวกกูชนโชคกัน
中継地点制圧したよ。
ไหนข้างบนวะ เพอร์เฟกต์กันดั้มนี้เอง มาก็เกะกะกูทำอะไรไม่ได้อีก ปล่อยแม่งตายไปปล่อยละ
味方がやられたよ。
เอาตัวอื่นดีกว่า
味方が敵のモビルスーツを撃破。
คอมโบเดียวเกือบตาย
まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。
ดีที่เป็นแซกสี่เอ้ยไม่ใช่แซกสี่ผู้ผิด ไอแซคเรียกชื่อผิดโดนหนกแว่น ตัดเก่งด้วยนะมึงอะ
味方が敵のモビルスーツを撃破。結構ダメージ上がってるよ。ああ、モビルスーツがもう限界だよ。
เอาได้เนียนคิวฟรีด้วยโอเคได้อยู่ไปหลังนู่นดีกว่าหลังนู่นเก็บง่ายกว่าเยอะ คนสองที เอาไม่ทนละตายซะเฮีย
味方が敵のモビルスーツ
ชนเลยชนเหรอได้ไม่เป็นไรรอได้ ไม่รีบพอดีไม่ใช่ลิงบ้าชาร์จ ไปตรงดีกว่าวะ แมวรอคนนำดีกว่า ผมเป็นลิงบ้าชาร์จละ แง่กว่าละ อุตส่าห์กาวอุตส่าห์ซะดี ฝากด้วยพี่ขอบคุณครับ ถอยก่อน
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ไม่ทัน
味方がやられたよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
เฮ้ยโดนนะพี่โดนนะพี่ <laughs> โดนนะพี่เต็มหน้าเลยเมื่อกี้ ขอโทษ
いってらっしゃい。
ใครอ่ะ อ๋องั้นกูเอามึงเลยมา ลงมาลงมาลงมาพี่ลงมาลงมา เดี๋ยวก่อนข้างหลังมึงอ่ะมึงเนียนเลยเพื่อเป็นกันดั้ม
味方がやられたよ。
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
味方が敵のモビルスーツを撃破。
โอเคขอบคุณครับ อ่ะ กูนั่งรอช้าเลยไป
敵の
<laughs> กูเอางี้เลยดิบเกิน
戦闘に問題ないダメージだね。
มึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรอฮะเก่งมากเหรอ อุ้ยสุดยอดพี่สุดยอด มึงเอาไงเอาไงเอากูใช่ไหมกูใช่ไหม
敵のモビルスーツを撃破。
โอเคครับ
拠点に爆弾が仕掛けられたよ。
แม่งหนีไปวางระเบิดแล้วฝั่งนู้น
中継地点を敵が制圧。
วางได้นะพี่อยากวางได้นะผมเฝ้าให้ เอออย่าไปกลัวมัน อยากกู้เรื่องของมันแม่งไปเกิดตรงนู้นใช่ไหม เออถ้ามึงอยากวางก็วางไปเดี๋ยวพวกกูมานั่งแคมป์กันตรงเนี้ยมา
味方が敵のモビルスーツを撃破。敵拠点に爆弾を設置。
มีออกมาไหมมีออกมาไหม หรือไม่เกิดตรงนู้นกันหมดแล้ววะ มาละ ใครอ่ะอ๋อ ตามมาหน่อยดิตามมาหน่อยตามมาหน่อย เกียนเกียนเกียน โอ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะเยอะเยอะละเยอะละเยอะละต้องถอยละต้องถอยละ
こっちが優勢だね。
โอ้
結構ダメージ上がってるよ。
มึงทำไมอ่ะมึงทำไมเออมันจะตีกูเหรอโอ้ยเดี๋ยว
モビルスーツがもう限界だよ。
ถอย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 โอเคโอเคครบโควต้าแล้วใช่ไหม โอ้บอก
中継地点の敵が制圧。敵やっつけた。
ดีว่ะ เฮ้ยมีคนมาช่วยมีคนมาช่วยแป๊บนึง
味方がやられたよ。まだまだ戦闘に問題ないダメージだね。作戦残り時間2分だよ。敵のモビルスーツを
มาทำไมมาทำไมมาทำไมพี่มาทำไมพี่
拠点の重要度が上昇したよ。味方がやられたよ。
มาทำไมพี่ เหี้ยแม่งไปดีกว่า ไปดีกว่าแม่งเยอะละ เอาเพลงดับแป๊บนึงเพลงดับเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน นี่เดี๋ยวไม่มีกำลังใจเล่นเพลงสรรเสริญท่านมาชิโร่
中継地点
มาทางไหนมาทางไหนมาทางนี้ใช่ไหม
制圧したよ。もうダメージ上がってるよ。
ชน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเพิ่งเห็นคนแบบว่าแม่งใจเย็น
モビルスーツがもう限界だよ。攻撃が来るよ。
โอ้ตายตายแล้วอ้าวไม่รอดรอดอยู่รอดอยู่
敵のモビルスーツを撃破。
ฮ่า ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าอุ้ยแม่ง เดี๋ยวรอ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 พิวมาเอาไอ้เหี้ยไม่ทัน
いってらっしゃい。味方がやられたよ。
ร้อย
敵のモビルスーツを撃破。
มีตัวไหมมีตัวเฮ้ย
まだまだ戦闘に問題ないダメージ。
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงเดี๋ยวเอานี้ขอไม่เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าจิ้มจิ้มเออจะได้ตายจะได้ตาย
本性だね。
เฮ้ยขอโทษพี่ เอาให้หมดเอาให้หมดไอ้ตัด มั่วมั่วมั่ว
私たちの勝ち。
สรุปแม่งพี่เขาเล่นได้วะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทั้งที่แบบว่ามันควรจะไม่เล่นไม่ได้นะ ช่างเถอะชนะก็ชนะวะ
今回の戦闘報酬だよ。